วันนี้ครับผมเรามาที่จังหวัดกาญจนบุรี เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟจากสะพานข้ามแม่น้ำแควไปลงที่สถานีถ้ำกระแส ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าอันนี้เราตัดเป็นคลิปมา ก็จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คือเส้นทางสายมรณะที่เขาถูกขนานนามในสมัยสงครามโลก ครั้งที่ 2 สมัยที่ฝ่ายพันธมิตรนะครับ ได้นำเชลยศึกต่างๆมาก่อสร้างทั้งสะพานและเส้นทางสายนี้ ก็เริ่มจากจังหวัดราชบุรีนะครับ สถานีหนองประดุก แล้วก็ผ่าน ชายแดนไทยพม่าเข้าไปในประเทศพม่า เพื่อมุ่งหน้าไปสู่สถานียันตุนศรีลัสนะครับ ก็ออกเสียงอาจจะผิดไม่เป็นไร แต่ว่าอยู่ในประเทศพม่านะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางเวลาเขาสร้างจากฝั่งพม่าเข้ามา แล้วก็สร้างจากฝั่งไทยแล้วก็มาเจอกันนะครับ แล้วสะพานนี้ก็ ทั้งเส้นทางรถไฟก็ใช้เวลาแค่1 ปีเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปัจจุบันนี้นะครับสงครามไม่มีแล้วเหลือแต่สันติภาพ ก็ท่านใดนะครับสนใจอยากจะเที่ยวเมืองกาญก็แนะนำนะครับ ไปเที่ยวกันนะครับ โดยนั่งมาลงที่ถ้ำกระแสนะครับพอดี รถไฟสายนี้สุดทางที่สถานีน้ำตกนะครับ แต่ว่า ผมเดินทางไปลงแค่สถานีถ้ำกระแสระหว่างทาง ก็จะมีทั้งไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดบรรยากาศ ดีมากครับ ก็ต้องบอกเลยครับท่านใดสนใจ ก็หาโอกาสไป นั่งรถไฟสายนี้กันดูนะครับ ท่องเที่ยวไทยไทยเที่ยวไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อุดหนุนการท่องเที่ยวประเทศไทยกัน ก็ บรรยากาศดีนะครับ ลองดูได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงถ้ำกระแสครับ เดี๋ยวเราจะลงจากรถไฟ เพื่อไปเดินเล่นที่บริเวณสถานีถ้ำกระแสและจะไปเดินถ้ำด้วยนะครับ